ค่าไฟแพงเหลือเกิน หลายคนบ่นแบบนี้ฮะ วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เลยมีมาตรการช่วยเหลือค่าไฟตามบ้านเรือนของประชาชนนะครับ เป็นระยะเวลา สี่ เดือนด้วยกัน ก็คือบินเดือนมกราคมถึงบินเมษายน สี่ เดือนด้วยกัน ทีนี้ใครบ้างที่จะเข้าหลักเกณฑ์ที่รัฐจะช่วยเรื่องของค่าไฟ คนที่รัฐจะช่วยก็คือคนที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนครับ ทีนี้ สามร้อย หน่วยต่อเดือน มันก็ถือว่าเป็นบ้านที่ใช้ไฟไม่เยอะเหมือนกันนะฮะ โดยมาตรการนี้นะครับ เขาจะให้เป็นส่วนลดในการจ่ายค่าไฟ ลดแบบไหน ลดยังไงฟังครับ อ้าว หนึ่งฮะ ผู้ใช้ไฟระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ให้ส่วนลดค่าไฟจำนวน เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย โดยมีผลต่างค่า เอฟ ที เรียกเก็บและส่วนลด หนึ่งบาทสามสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย สอง ก็คือว่าผู้ใช้ไฟระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สามร้อย หน่วยต่อเดือน ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้า หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย โดยมีผลต่างค่า เอฟ ที เรียกเก็บและส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทสามสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย เอาฟังแล้วหลายคนชาวบ้านแบบงงมากบอกมาเป็นมาตรแบบนี้ สรุปง่ายๆ เขามีมาตรการส่วนลดสำหรับคนใช้ค่าไฟ ใช้น้อยลดมาก ส่วนใช้มากจะลดน้อย และจะช่วยให้กับคนที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนเท่านั้นนะครับ มิฉะนั้นบ้านใคร ซึ่งส่วนใหญ่อะนะ บ้านใครที่ใช้ไฟเกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน คุณก็ยังคงต้องจ่ายตามเดิมปกติ สำหรับคนที่ใช้ไฟไม่ถึง สามร้อย หน่วยต่อเดือน อะ บินเดือนมกราถึงเมษา คุณก็จะได้ส่วนลด ซึ่งส่วนลดต่างๆ ไม่ต้องคำนวณให้เสีย เสียสมอง เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะอยู่ในบิลค่าไฟเนาะ อ่ะ ยังไงก็ยังถือว่าเป็นมาตรการที่ออกมาบรรเทาความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากราคาพลังงานที่สูงในตอนนี้ จะเรียกว่าเป็นข่าวดีก็ว่าได้นะ